ค้าไม่รู้งานเลย ไม่รู้ไงลูกค้าต้องการยังไง
เอาแก้มออกด้วยทำไมไม่บอกแต่แรกวะ ใส่ถุงแล้วเพิ่งจะมาบอกเนี่ย คุณแม่ค้าพ่อค้าเคยเจอลูกค้าเรื่องเยอะอีกแล้วไหมคะ <laughs> และในวันนี้มาอีกแล้วจ้าเรื่องเยอะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปดูกันเลย อะไรดีคะดูก่อนได้ค่ะ ปลาสดๆทางนี้เลยจ้า อะไรดีคะดูก่อนได้ค่ะ ปลาสดๆทางนี้เลยจ้า
ครับสวัสดีครับ
ได้พี่ทำอะไรครับพี่
ทอด
ทำทอด50 บาททำทอดเลยนะพี่
ทอดทอด
ทอดเกล็ดควักไส้เกล็ดต้องให้เกลี้ยงทำไปยังไงก็ได้ให้สะอาดแต่นิ้วเอาไว้ ถอดเกล็ด ถอดเกล็ดควักไส้ ล้างให้เรียบร้อยนะคะลูกค้า เรียบร้อยค่ะพี่
ค้าไม่ใช่เอานี่ออกด้วยเนี่ย
อะไรคะ
เอานี่ออกด้วยเนี่ยจิ้ม
ได้จ้ะได้เลยได้เลยจัดไปจ้า ทำไมไม่บอกแต่แรกวะ ใส่ถุงแล้วเพิ่งจะมาบอกเนี่ย
ช้าไวเนี่ยไหมค้าโอ้โหช้ายัง
ครับพี่ครับพี่ รอบนี้สวยงามค่ะ หวังว่าครั้งนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ค้าเอาแก้มออกด้วย
เอาแก้มออกด้วย
แก้มออกด้วย ค้าไม่รู้งานเลย ไม่รู้ไงลูกค้าต้องการยังไง
เอาแก้มออกด้วยแก้มออกด้วย พอใจหรือยัง ฮะ
สั่งให้ผมนั่นน่ะสั่งให้นาไปทอดอ่ะสั่งเนี่ย
บังด้วย
ด้วยไปทอดเลยเคยทอดปลาเนี่ยไหมค้าโอ้ตายแล้ว
บังให้ด้วย เรียบร้อยจะบังให้ด้วย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แหม
แม่ค้าช้าจริง
กว่าจะเสร็จ4 รอบ จ้ะ ใครเจอแบบนี้บ้าง แนะทุกวันเชื่อเหอะ